เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับพิธีลงทองครอบมงคลจักรวาล หนึ่งในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดสามัคคีธรรม ที่หลายคนเฝ้ารอ เพื่อเสริมสิริมงคล ปัดเป่าเคราะห์ภัย และนำพาความรุ่งเรืองมาสู่ชีวิต ครั้งหนึ่ง ผมเคยได้รับโอกาสพิเศษเข้าร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์ลงทองครอบมงคลจักรวาล และจารอักขระยันต์บนตัว ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ยังตราตรึงมาจนถึงทุกวันนี้ และในวันนี้วัดสามัคคีธรรมได้เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีกรรมอันเข้มขลังในครั้งนี้
สำหรับพิธีลงณหน้าทอง หรือสายหลวงปู่ลำเนี่ยจะเรียกว่าพิธีลงทองครอบจักรวาลคำว่าครอบจักรวาลก็คือว่ามันดีทุกด้านนั่นแหละ เริ่มจาก แล้วคือด้วยความที่หลวงปู่ลำน่ะเรียนมาหลายอาจารย์เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เรียงอาจจะเรียงลงหน้าผากก่อนบางทีก็ลงที่มือก่อนแต่วันนี้ที่เราลงลงเริ่มจาก ลิ้นทองก่อนสาริกาลิ้นทองก็ จะมีคุณทางด้านการเจรจา การพูดเป็นเสน่ห์ นะแต่ในการลงไปแล้วเนี่ยนะก็คือแปะแผ่นทองที่ลิ้นเนี่ยก็จะมีข้อห้ามนะห้ามบ้วนน้ำลายลงโถส้วมอย่างเงี้ยนะก็จะมีข้อห้ามเหมือนกัน ห้ามด่าบุพการีอย่างเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกว่าสาริกาลิ้นทอง อันที่สองสาริกาลิ้นทองแล้วก็มามือรับทรัพย์ก็คือลงที่มือ แต่ของทางสายหลวงปู่ลำเนี่ยก็จะใช้มือที่ไม่ล้างก้น เพราะว่าคือ ให้ความสำคัญว่ามือเนี่ยจะเป็นมือทองคำแล้วจะเป็นมือที่มีค่าแล้วจะไม่เอาไป ล้างหรือไปทำในสิ่งที่มันต่ำ แล้วก็หลังจากลงมือรับทรัพย์แล้วก็จะ มาลง ทองที่หน้าผากก็คือลงณหน้าทอง นะก็คือเป็นการเสริมเสน่ห์นะ เสริมราศี ส่วนต่อมาก็คือ ลงยันหน้าทองก็คือเขียน มันเป็นยันกรอบหน้านะทั้งหน้าทองหลังจากลงหน้าทองแล้วก็ เขาเรียกว่า ลงกระหม่อมนะจานกระหม่อมก็คือเหมือนถ้าในภาษาลูกศิษย์เขาเรียกว่ารัดเกล้านะแล้วก็คือ ไขว้ไปทาง รอบศีรษะเวียนไปทางขวา หลังจากลงกระหม่อมแล้วก็จะมาครอบมงคลก็คือหลวงปู่หลำท่านจะมีสายมงคล ก็หรือว่าเรียกว่าเชือกคาดเอว นะเราแต่ว่าเอานั้นมาเป็นครอบนะ ก็ วันนี้ได้ทำเป็นเอา สายคาดเอวเนี่ยซึ่งเป็น สายคาดเอวแบบเขาเรียกสายครูคือเส้นใหญ่มากก็3เส้นทำเป็น ชั้น3ชั้นแล้วก็ เวลาลอดเข้าไปแล้วก็มีคำอธิษฐาน กล่าวคำ